วันนี้เซลเต้ยนะครับจะพามาชม MU-X นะครับตัวนี้เป็นรุ่น RS นะครับราคาหนึ่งล้านหกแสนนะครับสองหมื่นสี่พันนะครับมีอะไรพิเศษบ้างไปดูกันนะครับกระจังหน้ารุ่น RS นะครับจะเป็นตัว RS สีเขียวนะครับแล้วมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับเป็นตัวนี้จะเป็นช่องสเกิร์ตเป็นสีดำนะครับสีดำเงานะครับเป็นสปอตไลท์นะครับแล้ว ตัว RS นะครับจะเป็นคิ้วล้อด้านข้างนะครับสีดำนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับบันไดข้างจะเป็นสีดำกับนะครับตัดกับตัวรถนะครับ รุ่น RS นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับเป็นก้านใบพัดสีดำเงานะครับ กบด้วยยางสองหกห้า ห้าสิบขอบยี่สิบนะครับเป็นยางของ Bridgestone นะครับ รุ่นนี้กระจกมองข้างนะครับจะเป็น ครอบด้วยสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับไฟด้านหลังนะครับตัวไอจะเป็นลมดำนะครับเป็นคาดยาว ถึงถึงการสองข้างนะครับแล้วด้านหลังประตูจะเปิดไฟฟ้านะครับ นี่ครับแล้วรุ่น RS นี้จะพิเศษเป็นคือมี kick sensor นะครับเดินเข้าเดินออกฝาท้ายจะเปิดเองนะครับ รุ่นนี้เป็น kick sensor นะครับสามารถเปิดฝาท้ายได้เองนะโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาปิดเราเราต้องปิดกดปิดนะครับ ตัว RS ด้านหลัง มาพร้อมกับตัว RS สีเขียวนะครับแล้วก็สเกิร์ตชายล่างเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับสิบจุด ตัว RS เป็นตัวที่รุ่นเป็นรุ่นพิเศษนะครับเบาะหนังภายในจะเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยสีเขียวนะครับหัวหมอนตัว จะปักตัว RS นะครับสีเขียวนะครับ ตัว RS Ambient Light จะเป็นสีแดงนะครับที่แผงประตูนะครับแล้วตัวแผงข้างจะเป็นหนังปักด้วย ตัวด้ายสีเขียวนะครับคอนโซล ด้านหน้าจะเป็นหนังครับแล้วก็ด้านเป็นนวม เป็นเป็นหนังปักได้ด้ายสีเขียวนะครับ ตัวนี้ RS จะเป็น Cruise Control นะครับ รุ่น RS เท่านั้นนะครับจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วมีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สำหรับตัว RS นี้นะครับ สตาร์ทนอกรถได้นะครับ แต่เวลามาเปิดรถ อ่ารถจะดับนะครับเพื่อ safe ในการเผื่อการโจรกรรมนะครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว นะครับ มีจอสัมผัส เก้า นิ้ว และเป็น Air Auto นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับ แปด speed นะครับ เป็นเกียร์ แปด speed นะครับ รุ่น i นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสองข้างนะครับ แล้วเป็น ระบบ cruise control นะครับ ในอัตราเร่งแซงดีนะครับสำหรับตัว ไอ เอส นะครับ กับ รุ่นท็อปนะครับ จะมี ADAS นะครับ เฉพาะตัว ไอ เอส กับรุ่น Ultimate นะครับ ถ้าตัว ไอ เอส นี่คือผ้าหลังคาจะเป็นสีดำภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ จะดูเป็นรถสปอร์ตนะครับ ถ้าลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นตัวสปอร์ต ผมแนะนำเป็นตัว ไอ เอส นะครับสำหรับ MU นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ จะเป็น เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วมีปุ่ม auto brake hold นะครับ แล้วก็สำหรับตัว ไอ เอส นะครับ จะมีปุ่มสำหรับ ลื่นไถลนะครับสำหรับจอดที่ลาดที่เป็นที่ ที่ราบนะครับ ที่เป็นโคลนหรือเป็นอะไรนะครับ ทำให้ล้อไม่ไม่ฟรีนะครับเวลาขนาดออกตัวนะครับ
พร้อมสามสองหนึ่ง action
สำหรับ MU ไอ นะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะ รถเจ็ดที่นั่งครับ ช่วงตอนหลังตอนสามนะครับนั่งสบาย สำหรับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามารถนั่งได้นะครับ ตอนสามนั่งได้สองคนนะครับ แล้วสำหรับ MU-X นะครับแอร์จะมีทั้งสามตอนนะครับ แล้วตอนสองสามารถเปิดปิดได้ เปิดได้ตอนสองตอนสามได้นะครับ และมีลำโพงทั้งสองข้างครับ แล้วมีที่เสียบชาร์จ โทรศัพท์ได้นะครับสองชุดนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปทดลองขับ MU-X รุ่น i นะครับ ไปกันเลย MU-X รุ่น i จะเป็น push start นะครับ สตาร์ทเสร็จแล้วเราจะเปิด Air Auto นะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Auto นะครับ กล้องครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้เป็นกระจกปรับแสงออโต้นะครับ รุ่น MU ตัว ไอ เอส นะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบามากเลยครับ ใช้นิ้วเดียวได้ครับ หมุนได้เลยนะครับ อ่า MU ตัวตัวนี้ครับ ไอ เอส นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สามารถใช้นิ้วเดียวหมุนได้เลยครับ เบามากเลยนะครับสำหรับรุ่นรุ่น อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองหลังนี่สามารถเป็นปรับได้ออโต้นะครับ ช่วงล่างนุ่มมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจ MU-X นะครับ ติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับ หรือว่ารถกระบะอีซูซุทุกรุ่นนะครับ ติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับ ที่อีซูซุซอแสงมงคลนะครับสำนักงานใหญ่สายเอเชีย หรือช่องทางต่อ TikTok หน้าโปรไฟล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในตัวนะครับ จะมีเฉพาะตัวรุ่น อาร์ เอส นะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ชั้นข้างสองข้างนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ กว้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มุม สาม ดี นะครับ ดูรอบตัวรถได้นะครับ ว่ามีของกีดขวางรอบตัวรถหรือเปล่านะครับ นี่ครับ โดยปกตินี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ครับ ต้องเดินหน้านะครับ อันนี้ข้างหน้ารถนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว MU นะครับ สองจุดสอง Max Force นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ MU-X รุ่น RS สองจุดสอง เกียร์ออโต้แปด สปีดนะครับ ติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ MU-X ติดต่อเซลเตอร์นะครับ ที่สุซอแสงมงคลสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เซลเตอร์ขอลาไปก่อนครับ